ตุ่ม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 แตกสี่แตกห้าคำเตือนก่อนดูวิดีโอนี้อย่าลืมนอนระหว่างดูด้วยนะครับ อรุณสวัสดิ์คนนอนดูทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่จูชิมะ part ที่เท่าไหร่แล้วตอนนี้ยี่สิบสองเนาะ part ที่ยี่สิบสองตั้งแต่ part นี้ไปเราจะเล่นบันทึกของคุณจินนั่นก็คือเรานั่นเอง มีประมาณสามอันเนาะสีทองทองเนี่ยไอ้ quest สีทอง ไอ้ ที่ผ่านมาเราทำ quest สีไอ้เงินไปเยอะแล้ว
お主が五郎か。
ああ、だったらどうだったんだい。
เจ้าคงเป็นโกโร่สินะ เราทุกคนต้องเป็นใครสักคนนั่นแหละเจ้าเป็น
そういうあんたは。
酒井と申す。
ใคร ท่านซาไค
なに、
ฮะซามูไรตายหมดแล้ว
侍はみんな死んだろう。
生きているか確かめるか。
ข้ายังอยู่ดี
だがその前に聞くんだ。
แต่ความอดทนของข้าใกล้สิ้นสุดแล้ว
志村殿から借りを返せと言付かった。
ท่านชิมุระสั่งให้เจ้าชดใช้หนี้ที่ติดค้างข้า
志村様が
เฮ้ยติดค้างเขาเนาะเขายังไม่ตายหรือ
何をしろって。
จะให้ทำอะไรล่ะ
本土まで下踏みを届けろ。
นำสารไปส่งที่แผ่นดินใหญ่
ああ、そいつは高くつきますよ。
ข้าคิด ค่าจ้างไปแผ่นดินใหญ่สูงเลี้ยวตั้งแต่ก่อนที่พวกมองโกจะปิดอ่าวด้วยซ้ำ
まして蒙古が海を封じてるんだ。
借りがあるのだろう。
เจ้าติดหนี้นายของข้า
これで返せ。
นี่คือการชดใช้
やるしかねえってことか。
เช่นนั้นข้าก็ไม่มีทางเลือก
小茂田浜の戦で
พอจบเรื่องที่หาด
志村様と一緒に借りも消えたと思ったんだ。
โคโมดะ ข้าก็หลงนึกว่าหนี้ที่ติดท่านชิวระถือเป็นโมฆะจึงได้ดื่มอยู่
だから飲んでたんだよ。
祝い酒ということか。
เยี่ยงนั้น โดยฉลองอิสรภาพของเจ้าหรือหรือไว้อะไรให้ซามูไร
弔い酒だ。俺らなんかを守るために大勢が死んだんだからな。
นักรบเราสิ้นชีพเพื่อปกป้องคนเยี่ยงข้า
だろ？
そう思うのなら覚悟を決めて
หากใจเจ้ารู้สึกเช่นนั้นจงหาความกล้าให้เจอ
戦いに手を貸せ。
มาช่วยพวกเราล้างแค้น
だけど戦える侍がいないだろう。
ต้องมีซามูไรอีกมากจึงจะสำเร็จ
加勢は得られる。
เราจะได้มาเมื่อเจ้านำ
お主が下踏みを届ければな。
สารจากท่านชิวระไปส่งถึง
近頃耳にする堺の噂が半分でも本当なら
รีบกินรีบกิน
寝返らなくてもよかったのに。
เร็วๆเร็วๆเดินกับโกโร่มันก็เอาแต่กินนั่นน่ะเราก็ฟาร์มเลยครับ ใครอ่ะต้องพ่อค้า คนนั้น
酒井様、
ยามาโตะ
こちらへお伝えしたいことが。
เออฉันรู้ว่ามีข้อความบอกฉันนะแต่ ไอ้โกโร่
あいつは生きてるはずだ。もうこの嫁になんかされていなきゃいいが。
เมื่อไหร่จะลุกขึ้น โกโร่เอ้ย งั้นฉันไปก่อนนะ ตามมาแล้วกัน เอ๊ะ โกโกโร่คนไหนอ่ะ โอ้คนนี้เนาะโกโร่คนนี้ เด็กคนนั้นใครที่กินเหล้านั่น เอ้ยเดินตามไป อืมเอ้ยหยุดหยุดทำไมครับ อือหือกระดกเหล้า โอ้โห เดินสองสามทีกระดกเหล้าเลยเหรอ
明日はきっといい日だ。
もう耐えられそうにないよ。
เดินเดินไปไหนต่อ เอ้า ไม่ใช่โกโร่ เอ๊ะหรือเปล่าใช่ใช่ไหม
俺んちはここだ。
ตอนนี้บ้านข้าเองเข้ามาเถิด
入りな。
うん。
ตกใจหมดนึกว่าเป็น เอ็น พีซีที่เราตามมาผิด
蒙古の囲みはやすやすと抜けられねえだろうな。文はあんたが持ってるのか？
การจะผ่านด่านมองโกนั้นไม่ง่าย ท่านมีสารของฮาชิมุระอยู่หรือไม่
ご当人だ。
ท่านมีอยู่ในค่ายตรงชายฝั่งอากิชิมะ
赤島の海岸にいらっしゃる。
เอ้ยอากาชิมะ
なんとかしてみるか。
เช่นนั้นก็พอไหวอยู่
水戸岳砦の近くに船を隠してある。
ข้ามีเรือลำหนึ่งซ่อนอยู่ใกล้ป้อม
この地図に目印を書いた。
มิโททาเกะ แผนที่นี้บอกข้าจะรออยู่ณจุดใดตามเส้นทางในป่า
そこで落ち合おう。
ขอ แผนที่ของโกโร่ เงียว
五郎、開けろ。
เผชิญหน้ากับโรนิน
今日こそは金を返すまでこっから動かねえぞ。
เจ้ายังไม่ใจนี่เราไม่ไปไหนหรอก เว้นข้าจัดการเอง
浪人が何用だ。
ข้าไม่ได้ถามหาโรนินเออนายท่าน
あ、これはこれは。なぜ五郎の家なんかに。
ท่านมีธุระอะไรกับโกโร่หรือ
なんだと。
คุยที่ลับตา
いや、出直します。
เรา เราจะกลับมาใหม่ขอรับ
産麦谷で五郎を見つけました。
ข้าพบโกโร่ที่หาดอุมุกิ
酔っておったか。
เขาเมาอยู่ไหม
冷ましました。
ตอนนี้สว่าง เอ้ยสางแล้ว
御身への借りを返すため本土へ船を出すと。
เขาใช้หนี้ให้ท่านด้วยการเดินเรือไปที่แผ่นดินใหญ่
悪人も使いよう。
โกโร่อาจไม่น่าคบหาแต่ไม่มีใครรู้จักท้องทะเลดีเท่าเขา
あやつほど海を知る者はおらん。
この二人が下踏みの使いですか。
คนพวกนี้จะส่งสารให้ท่านหรือ
そうだ。
ถูกต้อง
小太郎も太郎も中有の士。
โคทาโร่และจิโร่ทั้งซื่อสัตย์และกล้าหาญพวกเขาจะขอกำลังเสริมจากท่านโชกุน
鎌倉への書状を託すにふさわしい。
五郎曰く、
โกโร่พร้อมแล้ว
近くで落ち合い船へ案内するとのこと。
เขานัดพบเราเร็วๆนี้ก่อนที่เราจะ
宵闇に紛れて立つぞ。
นำเราไปที่เรือของเขา เราจะเดินออกทางเมื่อถึงเวลาที่กำหนด
その時までに
ใช้เวลานี้เตรียมตัวสู้รบเถอะ
戦支度を済ませろ。
はい、叔父上。
ขอรับท่านลุง
頃合いだ。
ได้เวลาแล้ว
皆馬に乗れ。
ทุกคนขึ้นมา
いつでも立てます。
油断せず。
เราพร้อม
野党にも気をつけよ。
แล้วม้าฉันหายไปไหน ทางนี้ ไป ไปพบกูโร่ ท่าน
その顔、
เจ้ามีคำถามในใจทีไรข้าก็มองออกทุกครา
たいことがあるようだな。申してみよ。
五郎と知り合ったいきさつは。
พูดมาเถอะ ข้าน้อยสงสัยว่าทำไมท่านรู้จักโกโร่ได้อย่างไร
お禁制の空の絹を売っておったのを捕らえ、
ข้าจับได้ว่าเขาขายผ้าไหมจีนอันเป็นสินค้าต้องห้ามในแผ่นดินนี้
絹を燃やし放免してやる。
พอเผาหมดเขาก็อะไรสักอย่าง
罰する代わりに
เขาต้อง
恩を売ったのですね。
โทษโดนเฆี่ยนตี แต่ข้าเล็งเห็นทางที่ดีกว่า
腕の良い船頭は得難いからな。
นักเดินเรือฝีมือดีมีประโยชน์ยิ่ง อ๋อ
もうこの囲みは厚い。
ทัพมองโกมีเรือหลายลำนัก
五郎は抜けられるでしょうか。
โกโร่จะหลบเลี่ยงได้หมดหรือ
抜けるしかない。
我らが捕らえられたらどうします。
เขาไม่มีทางเลือกอื่นถ้าพวกมันจับได้ก็ตายห่า
死を恐れてはならぬ。
อยากได้หวั่นเกรงความตายโคทาโร่ยังมีชีวิต
勇気を持ち、守るべき民のことを忘れるな。
志村様、
เพื่อประชาชนอะไรสักอย่าง
五郎、
ท่านชิมุระโกโร่
船はどこだ。
こちらに
เรือเจ้าอยู่ที่ใด ทางนี้ขอรับ
生きてらっしゃったとはよかった。
ยินดีอย่างยิ่งที่นายท่านยังมีลมหายใจ
よく引き受けた。見直したぞ。
ข้าขอบใจที่เจ้า
まあやるにはやりますが、
ยินยอมสละหนี้ให้ผม
岸を離れることなく沈められちまうかもしれませんよ。
แต่เกรงใจว่าพวกมองโกจะจมเรือได้ก่อนที่ออกจากฝั่ง
物見の兵が船にぎょうさんいますから。
น่านน้ำมีแต่ คนคอยเฝ้าระวังมากเหลือเกิน
では奴らの気を他にそらさない。
บางทีเราอาจถึง
止まれ。
ดึงความสนใจจาก
ここからは歩く。
พวกมันไปได้ เราลงจากตรงนี้ไปเถอะ อืม ค่ายใครอะ ไป ตามไปตามไป
水戸岳砦、
ป้อม
我が父が槍川家から奪ったもの。
มิโททาไอดาดาเกะ บิดาข้ายึดฐานนั่นมาจากตระกูลยาริกาวะ
今やもうこの砦。
พวกมองโกไปแล้ว
侍が二人で奪い返せば肝を冷やすだろうな。
นึกภาพดูว่ามันจะประหลาดใจแค่ไหนเมื่อโดนซามูไรสองคนแย่งคืนไป
砦の中で騒ぎを起こせば。
พวกเราก่อความวุ่นวายได้มากพอ
うん、船の物見も目を向けるはずだ。
เหล่าลูกเรือของมองโกจะหันมาที่ป้อมแทน
五郎、
โกโร่
これより我らは砦に押し入ってくる。
เราจะดึงความสนใจของศัตรูมาที่ป้อม
その隙に船を出せ。
เมื่อเจ้าได้ยินเสียงสู้รบให้ออกเดินเรือทันที
ダメです。死ぬおつもりですか。
ถ้าจะเอาชีวิตไปทิ้งน่าขอรับ
いいから下組を届ける。
เจ้าใส่ใจกับการส่งข้อความของข้าให้ถึงก็พอ
馬では気づかれる。
หากใช้ม้าศัตรูจะรู้ตัวเราจะเดินเท้าไปกัน
歩いていくぞ。よいな、酒。
ท่านสาไคข้อความในเปลวเพลิง อัลโหลเดินทางกับท่านชิมุระที่ป้อมมิโทดาเกะ โอ้
蒙古は手強い敵だが、
เรือลำใหญ่มากทัพมองโกนั่นเกรียงไกรแต่ว่าเราจู่โจมโดยให้
食いさえつければ勝機はある。
それだけで砦を落とせますか。
พวกมันไม่ทันตั้งตัว ต้องภาวนาว่ายังเป็นเช่นนั้นเมื่อถึงป้อม
風といえど一斉にはかかってこられまい。
อีกฝ่ายมีจำนวนมากกว่า แต่ไม่สามารถโจมตีพร้อมกันในทีเดียว
幾度敵の不意をつけると。
เราจะกันไม่ให้ศัตรู
初手だけで十分。
ไหวตัวได้นานเท่าไหร่กัน
残りは切るのみだ。
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะฉันอ่านไม่ทัน ซุ่มโจมตีหน่วยลาดตระเวนของมองโกร่วมกับท่านชิมุระ
蒙古の兵だ。
ตรงไหนอ่ะ เอ้ย
隠れて行けば。
เราเรียกไม่ได้
敵に背を向ければ背中に逃げ傷を受けるぞ。
หันหลังให้ศัตรูด้วยวิธีคงสิ้น เห็นไหม ปอบเปี๊ยะแม่งเลย มาบ ลอบสังหาร เพื่อซูชิมะ ไปเลยว้าฮึบเฮ้อ เอ้ยเอ้ยไม่ตายแฮะ แต่ขอเอาตัวธนู เอ้ยง้างทำไมง้างธนูทำไม
この機を逃すな。橋を渡るぞ。
อ้าว ตายตายหมดแล้ว ไป บุกต่อ ธนู ธนู โอเค
参りましょう、叔父上。
ธนูกระสุนธรรมดา
どの者から狙え。
เฮ้ย ยิงยิงยิงไม่ ไม่โดนหมา ไอเนี้ยอันตรายฆ่าไปก่อนเลย ตาย มาสิ ชอบใช้ดาบกันนักเหรอ ไอพวกนี้ โอ้ยโดนธนู
本から新手が来ます。
ตาย อีกเม็ดหนึ่ง ตาย อุ้ย เข้าหัวรัวๆเลย เรานี่มันแม่นจริงๆ เอาลูกธนูมา ลูกธนูมา เฮ้ย ฮึบ เฮ้ย โอ้โห ตีรอบตัว ฮึบ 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 อย่า เออ เออ อืม ตาย เอ้ย เฮ้ย อุ้ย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 ร้อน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 มาก ร้อนมาก หมับ ลอยหลัง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนขออุ้ย มันมาเล่นไฟอีกแล้ว ตาย โอ้ย โดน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  ตอนง้างเราเดินช้าเฮ้ย ติดศพ โอเค หมดแล้ว
そやつで最後だ。行くぞ、門へ進む。
ครบหมดแล้ว ลูกต่อไปทางประตู เเปิดเปิดสิท่านทำไมต้องรอให้ผมเปิด
見上げた上達ぶりではないか。
ข้าภูมิใจที่ได้สู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับเจ้านะจีนศัตรูต่างเกรงกลัวเจ้าเจ้าคือนักรบ
こやつら恐れをなしておるぞ。それでこそ武士。
ありがたく存じます。
ที่แท้ ขอบคุณขอรับท่านลุง เอ้ามีมารยาทซะด้วยเปิดแล้วก็ปิด
不覚を取るな。
ระวังตัวเอาไว้ โอ้โหผมผมระวังไว้แล้วผมระวังไว้แล้ว แต่พวกมัน มันมันมันเล่นไฟอ่ะ
けねばならん。よし、酒井。
ไกลมากับข้า โอ้โหเรานึกว่าให้ยิง
騒ぎを起こしてやれ。
ทำลายป้อมให้พินาศ
もうこの船にいる兵の目を残らず引きつけるぞ。
กองทัพมองโกต้องเพ่งเล็งเรามาที่เราไม่ใช่โกโร่ ใช่มันเล็งเพ่งเล็งกับฉันนี่ปึ๊บตายตัวธนูตายหนึ่งละ ตัวธนูตัวหนึ่งเออเออเออไอ้ด้านบนมีตัวหนึ่งชิบหายเอ้ยเอ้ยอุ้ย ไอ้ลูกดอกนี่อันตรายลูกดอกนี่อันตราย อุ้ยไอ้หมาหมาเยอะหมาเยอะมาก ขอขอขอขึ้นไปด้วยขอขึ้นไปด้วย เอ้ยเอ้ยตาย
腕を上げたな。
เก็บเก็บเก็บ เก็บก่อน อ้าอ้าเอ้อ ไอ้บ้าเอ้ยคนเขากำลังเก็บของ คนเขาเก็บของเข้าใจไหมเฮ้ย เราอยู่ความเจ็บปวด ก็ ลอยจากด้านบนนี่แหละ ปิ้วหนึ่งตัว สองเอ้ยเอ้าขยับพอดี อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆติด ติด อืมเผาแม่งเลยเอาเผาไม่โดนใครสักคนด้วย เฮ้ยไม่โดนหัวได้ไงอะ พี่วัน ตรงนั้นโอเคตาย ตรงนั้นเดินติดศพยิงเข้าตัวหนึ่งเม็ด อ้าวท่านชิวระหายไปไหน หายแล้ว เอ้ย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 หมาไอหมาไอ้นี่ มัน มันกันไม่ได้อะต้องต้องหลบอย่างเดียวเลยเออตาย โอเคเออช่วยท่านชิมระก่อนโอ้ยโอ้ยโดโซโดโซ โดโซอร่อยมาก ไอ้บ้าเอ้ย ร้อนร้อนอุ้ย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 อู้สองดอกสองดอก ไอ้บ้านั่นไอ้บ้านั่น เอ้ยตายซะ ทางนี้ทางไหน ท่าน ทางนี้แล้วทางไหนล่ะตรงนี้เหรอ แป๊บหนึ่งนะท่าน ผมเห็นของเยอะมากเลยอะในเนี้ย ขอฟาร์มก่อน ก็ผมขอฟาร์มก่อน ไม่เดี๋ยวไม่มีของใช้ ทางนี้โอเค ไป
敵の目を集めたようですな。
พวกมันไม่เหลียวทางอื่นแล้วเอาเลย เออเออ โอ้แม่งเอ้ยนี่ตัวใช้หอกไม่ชอบเลย อืมอะไรยิงมาทำไมยิงมาทำไม ตัวหอกเหรอตัวสองลุมหนึ่งไปดิ เอ๊ะด้านบนหอคอยมีไหมไม่มีเนาะ อืมไม่มีเอ้ยเอ้า โอ้โหโอ้เครื่องจักรยิงอันนี้ มาแล้ว ปิ้ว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 
次
ตรงมันมีเครื่องยิงธนูและเป้าหมายใหม่ของเราผมไปให้ถึงหอคอยเสียจิต ชิบหายแล้ว
切り捨てろ。
เพื่อเพื่อ เพื่อ ไอ้บ้าเอ้ยไอ้ตัวหอกเอ้ยไม่ใช่ตัวหอกดิตัวโล่
上げたな、酒井。
เฮ้ยมันมันจุดไฟมันจุดไฟอิ้ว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 อุ้ยโดนสะเก็ดไฟโดนนี่เหรอเออ เออตาย หมดแล้วใช่ไหม ขึ้นไปต่อ ปึ๊บเฮ้ยไม่โดน หรือไประยะมันใกล้ เอ้ยเอ้ย เอ้ยโคตรถึกเลย ท่านท่าน ไหวเปล่า ไหวหรือเปล่าท่าน อืมอืม อืมมันก็ถึกเกิน อ่าตาย
出ない。進め。
ต้านกลับไปอย่าถอย เอ่อด้านบนด้านบน เหลือเหลืออีกไหมมีเหลืออีกเปล่าโอ้ยมันยิงธนูมารัวๆเลยเฮ้ยไอหมา อ้าโอ้ยโอ้ย หมาเวน อืมเป็นแค่หมาแท้ๆไอหมาดำโอ้ย ด้านขวาเอ้ยมีอะไร ของเต็มเต็มแล้ว
足を止めるな。切り捨てて進め。
ตรงนั้น อย่าหยุดเท้า ฉันรู้เพื่อ อืม เออบล็อก บล็อกแตกดีการแตกไปสิครับโอ้ยไอ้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 โอ้ยร้อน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 โดนโดนพวกเดียวกันยิงไปดิ เมื่อกี้เห็นมีคนวิ่งมาด้านหลังนี่อ้าวหายไปไหน ตรงนี้คนหนึ่ง เตะแม่ง ฮึบ เออเอ้ยไอ้ ไอ้หมาอ่ะเออเฮ้ยหลบได้หลบได้เฉยแต่แต่นี้หลบไม่ได้ ถึงมันจะตีเบาแต่มันน่ารำคาญอ่ะมันทำให้เราเสียจังหวะ เอ้ย กาแตก จำ ที่ข้าสอนได้ทุกประการเออ อันนี้อันนี้ผู้นำใช่ไหม ไม่ใช่นี่ สีโล่สีกรอบมันสีเงินเงินอยู่ไม่ใช่สีทองล้วน สีทองล้วนคือผู้นำไปเลยเอ้ย อ้าวผู้นำเหรอ นึกว่าไอตัวธรรมดา ไอ้บ้าเอ้ยปกติผู้นำจะสีทองล้วนนี่ ปลุกหอคอยตีฝ่าไป ด้านบนนั้นไม่มีแล้ว โอเคเออโอ้โหแม่งขึ้นมา ไปไหนไปไหน ไปไหนจ๊ะ ไม่ให้หนีหรอก ตรงนู้นใช่ไหมมามาธนูของเจ้ากับของข้าใครแม่นกว่ากัน โดน โอเค
今少し
ไปไปต่อเร่งมือเข้าเจน
急げ。
ผมเร่งมืออยู่โอ้ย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  ชุบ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 นี่เนียนไม่ใช่เนียนสิเราไวมาก มาเลย ตายธนูข้าแม่นกว่าเจ้าไอ้หนู
抑えるぞ。
ทำลายป้อมธนูนี้ดีกว่า ยิงอย่างอย่างอะไรนะคัดคัดชูชาเลยอะ
あれは五郎の船。
まだ入り江とは
เรายื้อเวลาสำเร็จ
何があった。
แต่ไม่เพียงพอ
蒙古に見つかったな。
กองทัพมองโกเห็นแล้ว
奴らの船に追われれば
เรือจู่โจมของพวกมันไวกว่า
ひとたまりもなかろう。
ฝ่ายเราไม่มีทางสู้
いえ、
ผิดแล้ว
我らがおります。
พวกเขายังมีเรา
それにこのヒアリも。
เรายังมีเครื่องธนูนี่
敵の兵器だぞ。
อาวุธของข้าศึก
それを使うと
今は味方の命が肝心。
หาใช่ของซามูไรไม่ อะไรก็ตามที่ช่วยคนของเราได้
操
เจ้ารู้วิธียิงหรือ
れるのだな。
やってみせます。
ข้าเรียนรู้ได้
蒙古の船を潰せ。
ทำลายเรือมองโกเสีย
砦の兵は任せろ。
ข้าจะรับมือกองทหารเอง
叔父上。
ท่านลุง
ここで死ぬつもりはないがな。
เราจะไม่เอาชีวิตมาทิ้งที่นี่หรอก มา เราได้ใช้ป้อม
新手の船が来よったぞ。
ธนูของเรา
五郎の船に近づけるな。
ปิ้ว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 โอเค พอกะกะได้ละ
やりました。
แตกหนึ่ง
もうこの船が燃えています。
撃ち続けろ。
แตกสอง
そのまま距離を縮める。
แตกสาม ตุ่ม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 แตกสี่ แตกห้า โอ้แตกห้าแล้ว แตกห้าแล้ว ทำลาย ทำลายเรือใหญ่เลย ทำลายเรือใหญ่ครับ ตูม ไฟไหม้ ไฟไหม้ไปดิ โอ้โห ไปสอนให้จอดค้างไว้อย่างนั้น
弓兵が五郎進むのだ。
ควรขับเคลื่อนตลอดเวลาเข้าใจไหม ไม่งั้นเราจะโดนโจมตีจากฝั่งได้ โอเค แตกสลายหมดแล้ว เฮ้ย ตรงนี้อีกลำหนึ่ง ปิ้ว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  ก็ตรงนั้น ตุ่ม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  ตายไปซะ ตายไปซะกระมกมงโกร เจ้าทำฉันแสบ ร้อน กดไหลย้อน ขึ้นมาแล้ว ไอ้ห่ามเลย เฮ้ย ตรงนั้นลำหนึ่ง ฟิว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  จุยกระจุย เดี๋ยวตรงไหนอีกไหม หมดหรือยัง หมดหรือยังเนาะ ฉันรออยู่นะ เอ๊ะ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  มันมีคนอยู่ มันเหลือคนอยู่
次の船が来る。
เผาทิ้ง มีเรือกำลังรบมาสมทบ
五郎を耐えてくれ。
ทนไว้โกโร่ ฟิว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  ตรงนั้น ตรงนั้นอีกลำหนึ่ง หมดหรือยัง
よくやった。
เจ้าทำได้โกโร่
手組を頼んだぞ。
ขอความช่วยเหลือจากท่านโชกุน
やりました。
ให้ได้ล่ะ เราทำสำเร็จข้ารู้ดีว่าต้องทำสำเร็จ
さすがだ、陣。一度ならず蒙古の狙いをくじくと。
เจ้ายังคงช่วยพิสูจน์อยู่เสมอว่าเราสามารถหยุดยั้งกองทัพได้
叔父上の教えに
ท่านเป็นคนสอนให้ข้าต่อสู้
恥じぬようにと。
ข้าไม่อาจทำให้
それどころではない。
ท่านผิดหวัง และข้าไม่เคยรู้สึกเช่นนั้น
まこと立派になったもの。
เจ้าเติบโตเป็นนักรบ และเป็นคนที่อย่างที่ข้าภูมิใจ
成長したな。あの下踏みには
จินเอ๋ย สารที่ข้าจะส่งให้ถึงโชกุนมีประกาศอยู่ด้วย
上申もしたためてある。お前を志村の跡継ぎにするとな。
นั่นคือข้าต้องการจะ รับเจ้าเป็นลูกบุญธรรมของข้า
叔父上。
ท่านลุง
心中では
ใจข้า
常にそなたを跡継ぎと思っておる。
ถือว่าเจ้าคือผู้สืบทอดมรดกมาโดยตลอด
この戦が終われば
เมื่อสงครามนี้สิ้นสุดลงเราจะทำให้เรื่องนั้นเป็นทางการ
世に知らしめる。
いつの日か民はそなたを頭と仰ぐだろ
สักวันผู้คนของเราจะมอง เจ้าในฐานะผู้นำของพวกเขา
う。わしの後を継ぎ地頭となるのだ。
เจ้าจะเป็นจิโตะผู้มีคุณธรรมของทุกคน
将軍様の
โดยมีอำนาจโชกุนหนุนหลังอย่างเต็มตัว
下知状によって。
私が務めを果たせるでしょうか。
ข้าหวังว่าจะรับใช้คนได้ดีเท่าท่านนะขอรับ
果たせるとも。
ข้ามั่นใจว่าเจ้าทำได้
援軍がつくまでの間も事を進めておかねばな。
เราต้องเตรียมความพร้อมให้เรียบร้อยระหว่างที่เรากำลังเสริม
お考えが。
堺家の鎧を手に入れ、
นำชุดเกราะของบิดาเจ้ากลับมา
槍川に加勢を頼む。
และเกณฑ์ไพร่พลยาริกาวะ
気のある友とやらも連れて行く。
มาดูกันว่าสหายเจ้าจะพึ่งพาได้เพียงใด
ユナに会い、近江村で鎧を得ます。
ข้าจะไปพบอยู่นะ แล้วนำชุดเกราะกลับมาจากหมู่บ้านโอมิเมื่อเจ้าพร้อมแล้ว
終わったら我が久原の陣所に来るがよ。
จงพบข้าที่ค่ายพลในค
その後、
ูโรเฮ้ย
共に藩から我が城を取り戻し、
คูบาระ จากนั้นก็เรายึดปราสาทของข้าคืนจากโคตุนคาน
対馬を救う。
และกอบกู้บ้านเมืองเรา
父と子として将軍様も勝利を祝ってくだされよ。
เยี่ยงบิดาและบุตร ท่านโชกุนจะฉลองให้ชัยชนะของพวกเรา
離れることになるな。
ไว้พบกันใหม่ ในไม่ช้า
くれぐれも
ระหว่างนั้น
用心しろ。
ขอให้เจ้าเดินทางปลอดภัย ข้อความในเปลวเพลิง ส่งสารถึงโชกุนเพื่อขอกำลังเสริมซามูไร เสร็จสิ้น
なぜあの者らは町の外に。
ทำไมคนพวกนี้มาอยู่นอกกำแพงเมืองล่ะ
蒙古が槍川を囲ってて
พวกมองโกปิดล้อมยาริกาวะไว้ไม่มีใครเข้าไปได้ขอรับ
入れないんですよ。
叔父上の宿敵と手を結ぶは難儀かと思ったが、
การเกลี้ยกล่อมศัตรูเก่าของท่านชิมุระไม่ใช่งานง่ายอยู่แล้ว
なるほどな。
แต่ตอนนี้
向こうも味方が欲しいんだ。
ตอนนี้พวกเขาต้องการพันธมิตรเช่นกัน
うまくいく。
ลองคิดดูสิ
ではまず蒙古を打ち払い、
เราช่วยพวกเขาขับไล่พวกมองโก
助力を願おう。
และให้พวกเขาช่วยเรา
槍川の者と話したいが、
ข้าต้องให้พวกเขารับปากก่อนที่ข้าจะต่อสู้เพื่อพวกเขา
町に入れぬのではな。
และตอนนี้เรา
いや、入れる。
เราอะไรสักอย่างเข้ามาได้สิ
隠れ道があるよ。
それは子供の頃の話だ。
มีทางเข้าอยู่ตั้งแต่สมัยเรายังเป็นเด็กต่อให้มันยังอยู่ที่เดิมเราก็ไปที่นั่นไม่ได้
もし残ってたってたどり着けないだろう。
やる甲斐はある。
อยู่ดี แต่ก็คุ้มค่าที่จะลอง
それじゃあ、蒙古の陣立てを見られる場所へ行こう。
ข้ารู้จักสถานที่ที่เราใช้สอดแนมเพื่อหาทางหลบเลี่ยงได้ กำแพงเมืองยาริกาวะ ไปหาพันธมิตรของคุณ
この町へまた戻ってくるとはね。
การได้กลับมาหลังผ่านไปหลายปีเป็นความรู้สึกที่ไม่ดีเลย
どこを見ても昔がよみがえるよ。
じゃあ目をつぶってな。
ถ้ามองไปทางไหนก็มีแต่
では乱が起きる前に移っていたのだな、
สภาพเดิมๆ เจ้า ทั้งสองคนที่นี่หลายปีแล้ว
大綱に。
あの子と話したのか？
เกิดการกบฏกันเหรอ ที่โอซึนะ
大綱に用があってね、
นี่พี่ยอมเล่าหรืออยู่นะ
手を借りた。
イチと会えたの？
ข้าต้องไป
後で話してあげる。
ชิบหายแล้วเสียง เสียงฉัน เสียงฉันไอเดี๋ยว
あの音ってもしや。
<laughs> หวัดหวัดลงคอเหรอแป๊บนึงนะ จะขอดื่มน้ำก่อน
町へ向かってる。
ここは待て。
พวกมันมุ่งไปที่เมือง ให้ผ่านไปเสีย
消えたね。
ตามยูนะและทากะไปยาริคาวะ
こっちだ。
แล้วทำไมไม่ตามมาล่ะ ไป ตอนหน้าปล่อยให้มันผ่านไปก่อน เดี๋ยวเราเข้าตุยหลังมัน
来るんじゃなかった。
ข้าไม่อยากเห็นภาพนี้
今さら何さ。
เราเคยเห็นเลวร้ายกว่านี้
だってこんなところ。
แต่ว่าที่นี่เคยเป็นบ้าน
誰しもいつか
ไม่ช้าก็เร็วเราทุกคนต้องกลับสู่บ้านเกิด
故郷に戻る時が来て過去と向き合うのだ。
และเผชิญหน้ากับอดีตของตน โอ้
俺らの町。
บ้านของเรา
敵に囲まれてるね。
ถูกศัตรูล้อม
槍川はもうおしまいだ。
ยาริกาวะต้านไม่ไหวแน่
ユナ、
อยู่นะ
隠れ道はどこだ？
ทางเข้ารับอยู่ไหน
壁沿いに川が見えるだろう。
เห็นแม่น้ำใกล้ๆกำแพงเมืองไหม
あそこまで行けりゃ案内できるよ。
พาเราไปตรงนั้น ที่เหลือข้าจัดการเอง
敵陣を抜けるなんて無理だ。
เราแอบย่องผ่านกองทัพไปไม่ได้แน่ต่อให้เราหาทางเข้าเจอและถ้าพวกมึงเกอเห็นเราล่ะ
それに隠れ道が蒙古に見つかりでもしたら槍川の民が殺されます。
เราจะทำให้คนทั้งเมืองต้องตายล่ะ
タカ、お主の舵に命を預けた。
ทากะ ข้าฝากฝังชีวิต
お主も俺を信じた。
กับงานอดิเรกให้เจ้า ถึงคราวที่เจ้าต้องเชื่อใจข้าบ้างแล้ว
承知しました。
ขอรับนายท่าน
川まで無事にたどり着けるでしょうか。
ไม่เห็นวี่แวว เราจะไปถึงแม่น้ำได้อย่างไรเลย
手はあるはずだ。
เดี๋ยวเราจะหาทางเอง
あの壁、長くは持たんな。
กำแพงนี้ต้านพวกมองโกมากขนาดนี้ไม่ได้หรอก
アザモと同じく槍川もじきに落ちよう。
เอา ซาโมะพ่ายแล้ว
槍川の連中、
ถ้ารู้จักคนพวกนี้
捕まるより死を選ぶだ。
พวกเขายอมตายดีกว่าตกเป็นทาส
こちらから仕掛けて蒙古を退けるか。
เราชิงโจมตีกองทัพมองโกเองได้ล่อพวกมันให้ออกมา
それはいけません。
อย่าได้ขอรับได้โปรดถ้ากาพูดถูกเสี่ยงเกินไป
そうだね、勝ち目は薄い。隠れ道はあそこにあるはずだ。
ข้าจำได้ว่าทางลับอยู่ตรงโน้น
あの白い木の奥。
หลังต้นไม้ขาวแต่ว่ากองทัพมองโกยังหาไม่เจอนะ
蒙古に見つかっておらぬとよいが、陣立てを抜ける手はないか。
เอาแค่หาทางทะลุผ่านค่ายไปให้ได้
川まで進めば
พอเราไปถึงริมน้ำก็ได้หาทางเข้าโดยไม่ให้ถูกพบเห็นได้ง่าย
見つからずに隠れ道を探せそうだ。
まさかそれが策？
ๆ นั่นคือแผนเราหรือ
残っているかもわからない隠れ道のために
หลบเร้นผ่านค่ายมองโกที่ใหญ่ที่สุดที่ข้าเคยเห็น
見たこともないほど大きな陣立てを抜けるんですか？
แล้วก็ภาวนาว่าทางเข้ารับของพวกเราจะใช้ตอนเด็กๆยังอยู่ที่เดิม
離れるでないぞ。
もちろんです。
อยู่ใกล้ข้าไว้นะทากะ
行こう。
槍川なんかで命を懸けることになるとはね。
ไปกันเถอะ ไปเลย ต้นไม้สีขาวใช่ไหม
言い出したのはお主だ。
เจ้าเป็นคนคิดนะ
ブー君が必要なんだよ。
ข้าต้องพิสูจน์ตัวเองให้ลุงของเจ้าเห็นเพื่อแลกกับช่องทางไอ้ชักอย่าง
早く島を出たいからね。小さかったあんたにはわかんないよ。
เนียน เราเนียนมากเราเนียนมาก
飯も食えないわっぱには槍川はひどいとこだ。
ลืมเลยลืมเลย
だから去ったのか。
พวกมองโกอยู่เต็มนี่
俺のせいなんです。
สงสัยอะไรครับ สงสัยอะไรครับไม่ใช่ขอรับ
あんたのせいじゃない。
本当にやるんですね。
อืม ปล่อยเขาไป
走れるな。
นั่นคนหนึ่ง เรา เราเนียนมาก เราเนียนมาก เนียนได้ไงไม่รู้เก็บของด้วย
もう走れない。
川までついていくんだ。
อ่า นี่ เมื่อกี้เกือบโดนเจอ มาแล้ว
昔ここでトンボを取った。
พายุนะถ้ากลับไปที่เข้าทางลับต้นไม้ขาวอยู่ตรงนู้น
だよね。戦わせた。片方が槍川の侍、
มานี่ตามมาเลยครับ ตามมาเลยครับ
もう片方は。
อะไรอะส่วนอีกคนเป็นเออซามูไรของชิมุระ
地頭の配下。そっちがいつも負ける。
ถ้าชิมุระแพ้ตลอด
愉快な遊びだ。
เข้าใจคิดนี่ นี่มีผู้ขนไก่ รู้สึกแปลกๆ เอ้ย ไม่รู้ สามตัว
滝の裏だよ。
อยู่ใต้น้ำตก เชฟ แทรกตัวผ่าน หรือมาแล้ว
これは使えるね。
ยังอยู่นี่ยังมีคนเอาไปใช้ด้วย
兵糧を溜め込んでおったのか。
คงเป็นสาเหตุ ยืนหยัดได้นานขนาดนี้
町に入ったら
เมื่อขึ้นไปถึงด้านบนแล้วให้ข้าเป็นคน
私が話す。
そうしてもらおう。
จัดการ เอ๊ะ เจรจาเอง
何者だ。
เจ้าเป็นใคร
どうやって入った。
เข้ามาได้อย่างไรข้ากับน้องชายเกิด
私はここの生まれだよ。
蒙古に見られたか。
ที่นี่ พวกมองโกเห็นเจ้าหรือเปล่า
いや、
ไม่
それより蒙古の囲いだが。
เราเพื่อมาช่วยพวกเจ้าทลายวงล้อมของพวกมองโกเจ้าบอกว่าสิซามูไรคนที่เจ้าไปปล้นจากศพ
己侍の格好なんかしやがって、誰から剥ぎ取りやがった。
野党じゃない、クロード様だ。
เขามีชื่อว่าอะไร ไม่ใช่โจรเสียหน่อย นักรบปีศาจต่างหาก
クロードだと。
นักรบปีศาจ
氏政様に会わせろ。
ข้าจะนำเจ้าไปพบอุจิมาสะ
妙な真似をしたらすぐに切り伏せるぞ。
ทว่าเตรียมตัวไว้นะพวกเรามี ทุกคนมีอาวุธ
佐藤さんにお知らせしろ。
直ちに。
รีบไปบอกข้าหลวงรับทราบ
氏政、
อุจิมาสะเอ้
槍川殿の末の息子の名だが、
ยอิจิเอ้ยอิจุ
槍川家は叔父上が追放したはず。
อะไรสักอย่าง ท่านลุงข้ายุบตระกูลนี้ไปแล้วเมื่อเอาชนะศึกได้ตระกูลนั่นยังคงปกครองที่นี่
陰じゃいまだに槍川がのさばってる。乱は沈められても
ลุงของเจ้า
志村家を恨む奴らが
ปราบกบฏเป็นเหตุให้คนรุ่นนี้เกลียดชังตระกูลชิมุระ
その度に生まれるんだ。
お主ら
พวกมองโกข้ามสะพานมาแล้วเจ้าสามคนตามข้ามาอย่า
ついてまいれ。離れるでないぞ。
何でしょうか。
แตกกลุ่ม
何やら騒がしいが。
มีเรื่องวุ่นวายที่หน้าประตูหลักต้องไม่ใช่เรื่อง
こりゃまずい。
頭もいる。
ดีแน่
町を落としに来たの。
蒙古は何が望みだ。
มาดูกันว่าพวกมันต้องการอะไร
アンマルメンズ。
槍川の民よ、
ชาวยาริกาวะข้าคือแตมูเก
我が名は手の毛、この部隊の長だ。
ผู้นำกองรบนี้
己らの返答次第で未来が決まる。
ข้าเรียนรู้ภาษาของพวกเจ้า
道は二つ。
เพื่อที่จะหยิบยื่น
我らが黒旗を掲げる前に
อนาคตและหยิบยื่นอนาคตเปิดประตูเมืองก่อนที่ค่ายข้าจะชักธงสีดำ
この門を開けば
แล้วพวกเจ้าจะได้รับ
情けをかけよう。
ความปราณี
さもなくば
หากไม่ยินยอม
己らにむごたらしい死をくれてやる。
พวกเจ้าจะได้รับความทรมานอันเลวร้าย
どちらかを選べ。
เลือกอนาคตของเจ้า
長くは待たんぞ。
ยาริกาวะ
去ったな。行くぞ。
พวกมันจะไปแล้วไปกันเถอะ
槍川が下れば
หากยาริ
叔父上は追い詰められる。
กาวะยอมจำนนท่านชิมุระจะรวบรวมได้ยากไม่ต้องกังวลพวก
心配ない。やすやすとは降伏しないさ。
戦ったら
เขาหัวรั้นเกินกว่าจะยอม
町は血の海だ。
ถ้าไม่ยอมที่นี่ก็หนองเลือด
槍川とて助けがいるはずだ。
พวกเขาต้องการท่านลุงท่านลุงก็ต้องการพวกเขา
手を結び共に猛虎を撃てばよい。
เมื่อร่วมมือกันเราอาจขับไล่ศัตรูผู้รุกรานได้
槍川は志村様を恨んでいます。
生き延びたくば
ทุกคนนี่มีแต่ความทรงจำแย่ๆเกี่ยวกับ
遺恨など忘れねばならん。
ตระกูลนั่นยาริกาวะทิ้งอดีตไว้เบื้องหลังพูดง่ายกว่า
根が深いのさ。
佐藤さがお会いになる。
ทำ ท่านอุจิมาสะ
俺はこれで鍛冶屋を見ときたいんだ。
ข้าอยากแวะไปดู ไง สหายเก่า
酒井殿。
ท่านซาไค
氏政殿か。
อุจิมาสะยาริกาวะ
いやはや志村殿の甥子がよもやあのクロードの正体とは。
ข้าไม่ถึงว่าหลานชายของท่านชิมุระจะเป็นผู้ยืน อยู่เบื้องหลังนักรบปีศาจระวังตัวไว้เถอะ
知られれば罰されましょう。
มิเช่นนั้นเขาจะลงโทษท่าน
かつての我が槍川一族。
อย่างที่เขาเคยลงโทษอดีตตระกูลยิ่งใหญ่ของข้า
それは反乱の報いであろうか。
ในข้อหาปลุกระดมให้กบฏต่อจิโตะ
昔のことだろ。
เรื่องนั้นมันหลายปีแล้วตอนนี้เรามีปัญหาใหญ่กว่านั้น
今はこの島の危機なんだよ。
こちらは下女ですかな。
นี่ใคร ข้ารับใช้ของท่านหรือ
槍川の出だよ。
ข้าเกิดที่นี่
だが地頭の手下になっ
แต่เจ้ากลับช่วยเหลือตระกูลชิมุระเปล่า
いや、この堺の一味さ。
ข้าต่อสู้เพื่อท่านสาไข
クロードのね。
เพื่อนักรบปีศาจ
囲いを破るお手伝いをいたそう。
เราช่วยทำร้ายปิด
その代わり
ล้อมจากนอกกำแพงได้แต่ท่านชิมุระขอให้เจ้าช่วยเหลือกันเป็นการตอบแทน
志村殿にご加勢願いたい。
蒙古の狙いは本土であろう。
พวกมองโกอยากพิชิตแผ่นดินใหญ่
じきに対馬も去る。
เดี๋ยวพวกมันก็เลิกสนใจเรา
槍川は滅びぬさ。
และยาริกาวะก็จะอยู่รอด
助けなしでな。
อย่างที่เราเป็นมาตลอด
無念ではあるが。
อ้วมใช่เล่นนะนี่ตามหาทากะกันเถอะ
タカを探そう。とんだのなしだね。
อุจิมาสะโง่เง่านัก
まだ時はある。
島中が襲われてる。
เรายังเปลี่ยนใจเขาได้
次は槍川なんだよ。
ทั้งเกาะกำลังลุกเป็นไฟยาริกาวะเป็นรายต่อไป
これでもわからないなら
ถ้ายังนี่เก็บกอบของเขาไม่ได้ไม่มีเรื่องไหนทำได้แล้ว
もうバカだ。タカは毎日ここの鍛冶屋に通ってた。
เฮ้ยทำไมคุยคุยไม่ได้
鉄の余りがあるときは
ไม่ทำไมคุยคุยไม่ได้
親方の真似をしてたね。
ฮัลโหลคุณทากะ ชึบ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  อ๋อเดินเดินไปไหนเดินไปไหนครับ
鍛冶屋とは会えたか。
ช่างตีดาบ
代替わりして
จำเจ้าได้ด้วยหรือ ท่านซุยจากซุยเกะจากไปแล้ว
親方はもうどうでした？
氏政のやつは守り抜けると思う。
เป็นอย่างไรบ้าง อุจิมาสะคิดว่าเขาตั้ง
腕利きの弓取らが氏政の命に背き
ยันกันปิดล้อมได้ ช่างบอกว่าพลธนูฝีมือดีทั้งหลายต่างไปสู้กับพวกมองโกแล้ว
蒙古を討ちに出てから行方が知れぬそうです。
แม้อุจิมาสะสั่งห้าม
そやつらを見つけ、
ถ้าเรา
蒙古の囲いを破れば
หาพลธนูเหล่านั้นเจอพวกเขาอาจช่วยเราทลายวงล้อมมองโกได้
槍川と結べるやも。
และชนะในศึกนี้
元槍川で落ち合おうじゃないか。
สะดวกเมื่อไหร่ก็ไปพบข้าที่ยาริกาวะเก่า
弓取りを探そう。
เราตามหาพวกเขาที่นั่น
誠の戦いを見せてやるか。
และยาริกาวะก็ได้เห็นว่าสู้กับอย่างไร กำแพงเมืองยาริกาวะ เสร็จสิ้น เอาละครับคนนอนดูทุกคน เป็นไงบ้างครับกับ part นี้ เหนื่อยมาก ไอ้ตอนมาทำไอ้เลยนะ quest สีเหลืองอันนี้ <laughs> อยู่ดีเสียงก็หาย ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน เหมือนจะใช้เสียงเยอะเกินไป ก็ถ้าไอ้คลิปไหนเสียงผมแหบๆก็ขออภัยด้วยนะ ไม่ไหวจริงๆ ใช้เสียงเยอะทั้งวันเลย เอาละครับคนนอนดูทุกคน เป็นยังไงก็บ้างครับกับ part นี้ชอบกันหรือเปล่า ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กันด้วย ไว้เจอกันใหม่ ในคลิปหน้า ราตรีสวัสดิ์ครับ